ในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านนั้นดำดิ่งสู่โลกแห่งภาษาศาสตร์ ที่ซึ่งเราน่าจะได้สำรวจความสัมพันธ์อันน่าทึ่งระหว่างภาษา กับข้อจำกัดของเวลาและความทรงจำของมนุษย์เราครับ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่า นกนั้นมีรูปร่างที่เหมาะสมสำหรับการบิน ร่างกายของมันนั้นถูกออกแบบมาเพื่อเอาชนะแรงโน้มถ่วง โครงสร้างอันเบาบาง ปีกที่แข็งแรง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิวัฒนาการอันน่าทึ่ง ที่ช่วยพวกมันนั้นโบยบินอยู่บนท้องฟ้าได้อย่างอิสระ แต่ท่านผู้ชมครับ รู้หรือไม่ว่า ภาษาของมนุษย์เรานั้นก็ถูกกำหนดโดย แรงอันทรงพลังเช่นเดียวกัน และนั่นก็คือ เวลาที่ไม่อาจจะหยุดยั้งครับ และความทรงจำที่มันมีจำกัด ลองนึกภาพตามนะครับ เรารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านช่องแคบๆของปัจจุบัน เหมือนมองผ่านรูเข็มเล็กๆ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเลย เหมือนเป็นอดีตที่ไม่อาจจะหวนคืน สิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั้น ก็ยังคงเป็นอนาคตที่เลือนลาง ภาษาที่เราใช้สื่อสารกัน ไม่ว่าจะพูดหรือใช้ภาษามือ ก็ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นและดับไปในช่วงปัจจุบันนี่เองครับ สมมุติครับว่าเรากำลังพูดคุยกับเพื่อน แล้วพูดว่าเมื่อวานนี้น่ะฉันได้เจอเพื่อนเก่าที่สยามพารากอนหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับคำพูดของเราแต่ละคำนั้นมันก็จะไหลผ่านรูเข็มแห่งปัจจุบันไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงรอยจางๆครับในความทรงจำเล็กๆ และนี่นะครับ เพื่อที่เราจะสื่อสารกันต่อไป เราก็จะต้องอาศัยความทรงจำถึงสิ่งที่พูดไปแล้ว แล้วก็จินตนาการถึงสิ่งที่จะพูดต่อไปครับ ตัวอย่างเช่น เพื่อนของเราอาจจะพูดว่าเมื่อวานนี้น่ะฉันได้เจอเพื่อนเก่าที่ แถวร้านกาแฟแถวบ้านน่ะ เห็นไหมครับว่ากว่าเพื่อนของเราจะพูดจบประโยคนั้น เขาก็ต้องนึกถึงอดีต ว่าเจอเพื่อนที่ไหน และอนาคตครับ ว่าจะเล่าเรื่องอะไรต่อไปดี และนั่นแหละครับหมายความว่า ความสามารถในการพูดและเข้าใจภาษาของเรานั้น มันก็ขึ้นอยู่กับความทรงจำและการคาดเดา ถ้าความทรงจำของเราดี เราก็จะเข้าใจบริบทของการสนทนาได้ง่ายครับ และถ้าเราคาดเดาเก่ง เราก็จะสามารถเข้าใจความหมาย โดยในของคู่สนทนาได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ภาษาของมนุษย์เรานั้นจึงถูกหล่อหลอมจากข้อจำกัดของเวลาและความทรงจำนั่นเองครับท่านผู้ชม คงจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าภาษาศาสตร์นั้นน่ะมันก็มีความลึกลับซับซ้อนเพียงใด ทุกท่านเคยรู้สึกกดดันเวลาต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆไหมครับ เหมือนสมองมันประมวลผลไม่ทันน่ะ คิดคำพูดไม่ออก พูดตะกุกตะกักบ้างล่ะ พูดผิดบ้างล่ะ ใช่ไหมครับ ที่มันเป็นแบบนั้นน่ะ มันก็เป็นเพราะว่าความทรงจำระยะสั้นของเรา มันยังมีข้อจำกัดอยู่ครับ มันไม่สามารถเก็บรายละเอียดของประโยคยาวๆได้ทั้งหมดหรอก ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราพูดประโยคยาวๆ สมองของเราอ่ะก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา เหมือนวิ่งไล่จับกับอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ในขณะที่เราอ่ะกำลังพูด สมองส่วนหนึ่งก็จะต้องคิดหาคำศัพท์ เรียบเรียงประโยค วางแผนการออกเสียง อีกส่วนหนึ่งก็จะต้องควบคุมการทำงานของปาก ลิ้น ริมฝีปาก ให้เปล่งเสียงออกมาได้อย่างถูกต้อง ทั้งหมดนี้น่ะมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันครับ เหมือนกับนักดนตรีนั่นแหละครับ ที่ต้องเล่นเครื่องดนตรีหลายๆชิ้นพร้อมกันเลยทีเดียว บางครั้งอ่ะเราก็คิดคำพูดไม่ทันครับ สมองมันก็เลยสั่งให้เราน่ะ ออกมาก่อนอย่างนี้นะครับ เพื่อถ่วงเวลาไปครับ หรือให้มันแบบว่าต่อเนื่องกันไป บางทีน่ะเราก็อาจจะรีบร้อนเกินไปครับ ก็เลยพูดแบบผิดๆพูดตกหล่นไปบ้าง ที่จริงแล้วนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่าพูดผิดนั้นน่ะมันก็คือความผิดพลาดของสมองที่เกิดจากแรงกดดันด้านเวลานั่นเองครับ ท่านผู้ชมคงเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าการพูดนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันต้องอาศัยการทำงานที่ประสานกันอย่างลงตัวของสมองหลายๆส่วน แล้วก็ต้องแข่งกับเวลาด้วย เอาละครับท่านผู้ชม คราวนี้น่ะเรามาสำรวจสนามรบของภาษากันบ้างครับ สนามรบที่ว่านี้น่ะมันก็คือพื้นที่อันแหลมคมที่อยู่ระหว่างอดีต ที่เลือนหายไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั่นแหละครับว่า เวลาน่ะก็จะมีอิทธิพลอย่างมากต่อการใช้ภาษา ไม่ใช่แค่กับผู้พูดเท่านั้นนะครับ แต่กับผู้ฟังด้วยครับ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราฟังคนอื่นพูด เรานั้นจะสามารถจำเสียงของคำพูดได้แม่นยำแค่ไหนกันนะ แน่นอนครับว่าเราไม่ได้จำทุกคำพูดแบบเป๊ะๆ เราจำแค่ความหมายเท่านั้นใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมพูดว่า แมวตัวนั้นนอนอยู่บนหลังคา ท่านผู้ชมนั้นก็จะจำความหมายว่ามีแมว แล้วแมวตัวนั้นน่ะกำลังนอนอยู่บนหลังคาใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมไม่ได้จำคำว่า ผมพูดว่า แมวตัว นั้นนอน อยู่บนหลังคา แบบนี้หรอกใช่ไหมครับ นั่นมันก็เป็นเพราะว่าสมองของเราถูกออกแบบมาให้ประมวลผลความหมายมากกว่าเสียง ทีนี้นะครับ ถ้าผมพูดคำที่ไม่มีความหมายนะครับ เช่นกะละมังกะละมังกะโหระพาสะระเน ท่านผู้ชมจะจำได้ไหมครับ ยากใช่ไหมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความหมาย สมองของเราก็เลยไม่รู้ครับว่าจะเก็บข้อมูลนี้ไว้ไปทำไม ดังนั้นนะครับ ความจำของผู้ฟังที่มีต่อเสียงของคำพูดนั้น มันจึงเป็นสิ่งที่หายวับไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเสียงเหล่านั้นน่ะไม่มีความหมาย แล้วทีนี้นะครับ ผู้ฟังจะเข้าใจภาษาได้อย่างไร คำตอบก็คือ ผู้ฟังนะครับจะพยายามตีความความหมายจากเสียงแรกที่ได้ยินเลยครับ สมมติว่าท่านผู้ชมนะครับได้ยินผมพูดว่า ประตู สมองของท่านผู้ชมนั้นก็จะเริ่มทำงานทันทีครับ ประตูอะไรนะ ประตูบ้าน ประตูรถ ประตูน้ำ หรือว่าประตูมิติกันแน่นะ เห็นไหมนะครับว่า แค่ได้ยินคำว่าประตู สมองของท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถวิ่งไปได้ไกลแล้ว เพราะฉะนั้นครับ ผู้ฟังจึงต้องแข่งกับเวลาในการตีความภาษา ไม่แพ้ผู้พูดเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมนั้นก็คงเห็นแล้วนะครับว่า ภาษาของมนุษย์เรามันซับซ้อนแค่ไหน มันเป็นการเล่นเกมซ่อนหาระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังครับ ที่ต้องใช้ทั้งความจำ การคาดเดา และการตีความในการสื่อสาร การฟังนั้นน่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับการต่อจิ๊กซอว์เลยครับ เราต้องรับฟังชิ้นส่วนของภาษา แล้วก็นำมาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวม ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราฟังคนอื่นพูด สมองของเรานั้นจะพยายามเดาว่าประโยคนั้นน่ะจะจบลงยังไง ใช่ไหมครับ เช่น ถ้าเกิดว่ามีคนพูดว่า ฉันบอกครูที่โรงเรียน สมองของเรานะครับก็จะเริ่มวิเคราะห์ทันทีนะครับว่าเฮ้ยมันจะพูดอะไรต่อว่า โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนน่าเบื่อ โรงเรียนว่า โรงเรียนสวย หรือโรงเรียนผีสิงกันแน่นะ ใช่ไหมครับ และเมื่อได้ยินคำพูดต่อมานะครับ สมองของเรานั้นก็จะนำมาประกอบกับชิ้นส่วนก่อนหน้า เพื่อที่จะสร้างภาพที่สมบูรณ์ เช่น ถ้าได้ยินว่าจำเป็นต้องมีโปรแกรมที่ดีกว่าสำหรับเด็กพิการ เราก็จะเข้าใจว่าผู้พูดน่ะกำลังพูดถึงโรงเรียนที่ควรจะมีโปรแกรมเสริมนะครับสำหรับเด็กพิการใช่ไหมครับ แต่ถ้าได้ยินว่าเพิ่งจ้างเกี่ยวกับความพิการของลูกฉัน เราก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยผู้พูดเนี่ยกำลังพูดถึงโรงเรียนที่เพิ่งจ้างครูมาดูแลเด็กพิการ เห็นไหมครับ ว่าความหมายของประโยคมันเปลี่ยนไปได้ มันขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนสุดท้ายที่สมองของเราเดา ความหมายของประโยค โดยอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาว่า ภาษาจะมีรูปแบบอย่างไรครับ เช่นถ้ามีคนพูดว่า ฉันชอบกิน เราก็พอจะเดาได้ใช่ไหมครับว่าคำต่อไปน่ะน่าจะเป็นอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับ อย่างเช่นข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวพิซซ่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าประโยคนั้นมันซับซ้อน หรือเราเดาผิด เราก็อาจจะหลงทางได้ เหมือนกับเดินเข้าไปในเขาวงกตแล้วก็หาทางไม่เจอเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าการฟังนั้นน่ะมันก็ต้องใช้ทั้งความจำการคาดเดา แล้วก็การวิเคราะห์เองด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ อย่างที่เราเห็นกันไปแล้วนั่นนะครับว่าภาษาของเรานั้นดำรงอยู่ในพื้นที่เปราะบาง ระหว่างอดีตที่ล่วงเลยไปแล้วกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง นักภาษาศาสตร์หรือพวกนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับภาษานะครับ พวกเขาก็มักจะสังเกตเห็นรอยร้าวเหล่านี้นะครับ ในรูปแบบของการพูดติดขัด การพูดผิด หรือการเข้าใจผิดครับ ท่านผู้ชมลองนึกภาพสะพานนะครับ ภาษาของเราก็จะเหมือนกับสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างความคิดของผู้พูดกับความเข้าใจของผู้ที่ฟังอยู่ แต่สะพานแห่งนี้น่ะมันก็ไม่ได้แข็งแรงมั่นคงเสมอไปครับ บางครั้งนั้นมันก็มีรอยร้าวรูโหว่เกิดขึ้นครับทำให้การสื่อสารน่ะเกิดความคลาดเคลื่อนไปได้ และนั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งผู้พูดและผู้ฟังต่างก็อยู่ภายใต้แรงกดดันด้านเวลาครับ ผู้พูดก็ต้องเร่งคิดเร่งพูดก่อนที่ความคิดนั้นมันจะเลือนหายไป ผู้ฟังก็ต้องรีบฟังครับเร่งตีความก่อนที่เสียงนั้นมันจะจางหายไปอีก ดังนั้นน่ะภาษาจึงเป็นเหมือนกับการประนีประนอมครับ ระหว่างผู้ที่พูดแล้วก็ผู้ที่ฟัง เป็นทางออกที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเต็มไปด้วยความคลุมเครือนั่นเองครับ ท่านผู้ชมลองนึกคำว่า เขาดูนะครับ เขาในที่นี้น่ะอาจจะหมายถึงภูเขาสรรพนามบุรุษที่3หรือว่าเขาสัตว์ก็เป็นไปได้ เห็นไหมล่ะครับ แค่คำคำเดียวน่ะมันก็มีความหมายหลายอย่าง ถ้าไม่มีเวลามาเป็นตัวกำหนด ภาษาของเรานั้นมันคงจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนยิ่งกว่านี้ครับ จนอาจจะใช้การไม่ได้เลยทีเดียว แต่โชคดีนะครับที่มนุษย์เราน่ะมีความสามารถในการรับมือกับความไม่แน่นอนได้อย่างน่าทึ่ง ความคลุมเครือบางอย่าง มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าภาษาของเราถูกเรียบเรียงตามลำดับเวลาครับ เช่นเวลาที่เราได้ยินคำว่า ประตู เราก็จะต้องเดาครับว่าประตูอะไรวะ แต่จากความคลุมเครือบางอย่างก็ดูเหมือนว่าจะจงใจให้มันเกิดขึ้นครับ ทั้งที่การพูดแล้วก็การฟังล้วนแล้วแต่เป็นภารกิจที่ซับซ้อน แต่การพูดดูเหมือนจะเปราะบางกว่า ดังนั้นนะครับ ผู้พูดจึงมักจะโยนภาระในการตีความให้กับผู้ฟังไปครับ ผู้พูดนั้นอาศัยความสามารถของผู้ฟังในการเชื่อมโยง คาดเดา และแก้ไขความคลุมเครือครับ ผู้ฟังส่วนใหญ่นั้นอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่า พวกเขาเองน่ะกำลังเดินหลบหลุมพรางแห่งความคลุมเครืออยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับ มันก็มักจะมีความหมายมากกว่าที่เราพูดไปตรงๆครับ เหมือนกับพูดสองแง่สองง่ามนั่นแหละครับ เหมือนกับว่าเราอ่ะแอบซ่อนปริศนาไว้ในคำพูด ให้คนฟังน่ะได้ลองตีความตามกันไปดูครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ในภาษาไทยเนี่ยคำว่าใจนะครับคำเดียวเนี่ยแต่ความหมายอ่ะเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีใจ ใจร้าย ใจเย็นใจร้อนเห็นไหมนะครับ หรืออย่างคำว่ากินนะครับ จะกินข้าว กินลมกินแรง กินแม้กระทั่ง หัวคิว เอาอะไรอย่างนี้นะครับ กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ที่แท้ก็คือดุนั่นเองครับ แหม ทีนี้นะครับ นักวิจัยพวกเขาก็เลยสงสัยครับว่า เอ๊ะ ทำไมภาษาต่างๆอ่ะถึงชอบมีคำที่มีความหมายกำกวมแบบนี้เยอะจังเลยนะ เขาก็เลยไปศึกษาภาษาอังกฤษ เยอรมัน แล้วก็ภาษาดัตช์ครับ ปรากฏว่าเจอความลับที่น่าสนใจครับ คำไหนที่มันสั้นๆ ใช้บ่อยๆ แล้วก็ออกเสียงง่ายๆเนี่ย มันก็มักจะเป็นคำที่มีความหมายที่หลากหลายซะอย่างนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า run ในภาษาอังกฤษนะครับคำเดียวสั้นๆนี่แหละ ที่แปลว่าวิ่งนั่นแหละ แต่ความหมายอื่นๆมันก็ยังมีแฝงอีกเพียบเลยนะครับ อย่างเช่น ธุรกิจที่กำลังรันอยู่นะครับ ก็แปลว่ากำลังดำเนินไป หรือแม้แต่รันเข้าห้องน้ำนะครับ ก็แปลว่าวิ่งเข้าห้องน้ำเห็นไหมล่ะครับ นักวิจัยเขาก็เลยบอกว่า ทีนี้น่ะมันเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่า คนพูดเนี่ยขี้เกียจเฮ้ยไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่าประหยัดพลังงานต่างหากนะครับ คือสมองของเราอะครับ มันต้องใช้พลังงานในการประมวลภาษา ยิ่งคำไหนสั้นๆ ง่าย ๆ สมองก็จะไม่ต้องไปทำงานหนักครับ ก็เลยเอาคำพูดพวกนี้นะครับ มาใช้ซ้ำๆความหมายไหนมันก็ยัดลงไปได้ในคำนี้ทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งมันก็ประหยัดดี แต่ทีนี้นะครับ พอคนพูดสบายใช่ไหมครับ คนฟังอ่ะ พวกเขาก็เลยต้องเหนื่อยหน่อยครับ เพราะว่าต้องมาตีความครับ ต้องมาเดาว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ยไอ้คำนี้ในบริบทนี้เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงกันแน่ มันเหมือนเล่นเกมทายใจยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวเชียวครับ นอกจากเรื่องของคำพ้องความหมายแล้วนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องของการประหยัดคำพูดครับท่านผู้ชม บางทีนี้นะครับ เวลาที่เราพูดใช่ไหมครับ เราก็ไม่ได้พูดทุกคำทุกอย่างนะครับออกมาหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เราจะทิ้งช่องว่างให้คนฟังได้จินตนาการ เติมเต็มความหมายกันเอาเอง เหมือนกับการเล่นเกม เติมคำช่องว่างยังไงอย่างนั้นเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับ แทนที่เราอ่ะจะพูดว่าสะพานพัง เพราะไม้ที่ใช้สร้างสะพานอ่ะมันผุพัง ยาวเฟื้อยอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะพูดสั้นๆครับว่าสะพานพังไม้ผุแค่นี้นะครับ คนฟังนั้นก็จะเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า สะพานน่ะมันพังเพราะว่าไม้มันผุครับ ไม่ใช่พังเพราะมันโดนรถชน หรือว่าฟ้าผ่าอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับทำไมเราถึงต้องประหยัดคำพูดด้วยล่ะ มันก็เป็นเพราะว่าการพูดนี้นะครับ มันใช้พลังงานนะครับ สมองของเราอ่ะต้องทำงานหนักในการเรียบเรียงประโยคเลือกคำศัพท์ ยิ่งประโยคยาวๆซับซ้อนซับซ้อนมากๆนะครับ สมองก็จะต้องยิ่งใช้พลังงานมากขึ้นมากขึ้นครับ ดังนั้นน่ะเพื่อที่จะเป็นการประหยัดพลังงาน สมองของเราก็เลยมีกลไกครับในการตัดทอนและรายละเอียดในที่แบบมันไม่จำเป็นนะครับออกไป เหลือไว้แค่แบบใจความสำคัญก็พอ ให้คนฟังอ่ะไปตีความหมายเอาเองนะ นักวิจัยนะครับ พวกเขาก็เลยบอกว่าการพูดคุยกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับการเล่นเกมเลยนะครับท่านผู้ชม ระหว่างคนที่พูดกับคนที่ฟังครับ คนที่พูดก็จะพยายามประหยัดคำพูดครับ ส่วนคนที่ฟังน่ะก็จะพยายามตีความเดาใจนะครับว่าคนที่พูดน่ะต้องการจะสื่อสารอะไรครับ แต่การประหยัดคำพูดมันก็ต้องมีศิลปะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตัดอะไรออกไปก็ได้ ต้องดูบริบทดูสถานการณ์ด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอ่ะบอกว่า เบนย้ายรถ คนที่ฟังเนี่ยก็คงจะนึกถึงว่าเราบอกให้ไอ้เบนเนี่ยมันย้ายรถเข็น หรือว่าให้มันขับรถออกไปที่อื่นก็แน่นะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่า เบนย้ายรถโดยการแบกรถเดินไปตามถนน อันนี้นะครับ เราก็ต้องบอกรายละเอียดเพิ่มหน่อยแล้วนะครับว่าเบนเนี่ยแบกรถย้ายไปที่อื่น ไม่งั้นแล้วเราก็คนฟังน่ะคงจะงงเป็นไก่ตาแตกครับว่าไอ้เบนตัวแค่นี้มันแบกรถไปได้ยังไงวะ หรืออย่างเวลาที่เรานะครับจะรายงานว่ามีคนถูกแทงนะครับ ถ้าถูกอาวุธที่ใช้แทงอ่ะเป็นมีด เราก็อาจจะไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ เพราะว่าคนทั่วไปน่ะก็น่าจะเดาได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าอาวุธที่ใช้น่ะมันเป็นดิวโด้นะครับ หรือเหล็กแหลมอันนี้น่ะเราต้องบอกรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่ใช่อาวุธที่คนทั่วไปจะเอาไปแทงกัน เห็นไหมล่ะครับว่าภาษาเนี่ยมันก็มีความลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่พูดลอยๆออกไปตรงๆเท่านั้นครับ ยังไงนะครับคราวหน้าน่ะเวลาพูดคุยกับใครก็ลองสังเกตกันดูนะครับว่าคำพูดของเราหรือคำพูดของคู่สนทนาน่ะมันมีความหมายแอบแฝงอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราอ่ะพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับจริงๆแล้วสมองของเรามันทำงานอย่างหนักเลยใช่ไหมครับ ในเสี้ยววินาทีนั้น สมองจะต้องคิดแล้วคิดอีกครับว่าจะพูดอะไร จะเน้นตรงไหน แล้วก็ ตรงไหนน่ะควรจะเว้นไว้ให้คนฟังได้ตีความเอาเอง เหมือนกับนักร้องลูกทุ่งครับ ที่มีลูกเอื้อน ลูกหยอดนะครับ ให้คนฟังได้ลุ้นคอยติดตามกันอยู่เสมอนั่นแหละ และทีนี้น่ะ การพูดให้ได้ใจความมันก็จะต้องมี balance กันครับ ระหว่างเวลาที่เราใช้คิดกับเวลาที่เราใช้พูด ถ้ามัวแต่คิดนานๆคนฟังก็เบื่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าพูดเร็วๆพรวดๆน่ะคนฟังก็จับใจความไม่ทันอีกแหละ ภาษาเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการสื่อสารของมนุษย์ครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน จนกลายเป็นระบบไวยากรณ์ เป็นกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แล้ว อย่างเช่น ภาษาตุรกีนะครับ พวกเขาก็จะมีวิธีการบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยครับท่านผู้ชม มันก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงเหตุการณ์อะไรสักอย่างครับ ผู้พูดน่ะจะต้องเติมคำลงท้ายกริยาครับ เพื่อบอกว่าตัวเองน่ะเห็นเหตุการณ์นั้นกับตา หรือแค่รู้กันมาจากคนอื่น ซึ่งมันทำให้การสื่อสารนั้นชัดเจนได้มากขึ้นครับ ไม่ต้องเดาเลย ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยพวกเขาก็จะมีวิธีการของพวกเขาอีกครับ แต่ก็จะดูอ้อมๆหน่อยอย่างเช่น ถ้าจะบอกว่าจอห์นตายแล้วน่ะก็อาจจะต้องพูดว่า Apparently John died หรือแบบ I had a John die ซึ่งมันก็แล้วแต่ผู้พูดนะครับจะเลือกใช้กันเลย เห็นไหมครับว่าภาษาตุรกีเนี่ยก็บังคับให้ผู้พูดนั้นต้องใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปในคำพูด แต่ข้อดีก็คือมันทำให้ประโยคนะครับ กระชับสั้นพูดได้รวดเร็ว ประหยัดเวลา ประหยัดแรงมากยิ่งขึ้นครับ และนี่นะครับก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าภาษาแต่ละภาษานั้น มันก็จะมีวิธีการสื่อสารที่แตกต่างกันไป แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายน่ะก็คือการสื่อสารให้เข้าใจกันครับ ไม่ว่าจะพูดเร็วพูดช้าพูดตรงพูดอ้อมขอแค่สื่อสารกันให้รู้เรื่องมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่าทุกภาษาบนโลกใบนี้น่ะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่ภาษาชนเผ่าในป่าลึกลับเนี่ยนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้การต่อสู้ในเรื่องของเวลา และเวลาที่ว่านี้นะครับก็ไม่ได้หมายถึงแค่อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ แต่หมายถึงข้อจำกัดในการสื่อสารที่ทั้งผู้พูดและผู้ฟังนั้นต้องเจอ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะบังคับให้ผู้พูดนั้นต้องระบุให้ชัดเจนเลยครับว่ากิริยานั้นเกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตครับ แต่สำหรับภาษาจีนกลางนี่นะครับ ใช้คำว่าชี่เหมือนกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต แล้วคนฟังน่ะจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ก็รู้สิครับ เพราะว่าพวกเขาก็มีวิธีอื่นครับ ในการบอกใบ้เวลา เช่น บอกช่วงเวลา บอกลำดับเหตุการณ์ หรือใช้คำเชื่อมต่างๆครับ ลองนึกถึงภาพชนเผ่ายากูในป่าอเมซอนดูสิครับ พวกเขาน่ะต้องเลือกใช้กริยาถึง 8 แบบ แถม 5 แบบใน 8 แบบนั้นน่ะยังใช้เพื่อแบ่งอดีตออกเป็นช่วงๆอีกต่างหาก โอ้โห ละเอียดสุดๆไปเลยครับ แล้วแบบนี้น่ะ ภาษาไหนล่ะ มันดีกว่ากันล่ะเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่มีภาษาไหนดีไปกว่ากันหรอกครับ แต่ละภาษาก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป เหมือนกับการชั่งน้ำหนักระหว่างภาระของผู้พูดกับภาระของผู้ฟังนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าผู้พูดน่ะต้องบอกข้อมูลเยอะๆเนี่ยมันก็เหนื่อยหน่อยครับ แต่ผู้ฟังก็จะสามารถเข้าใจได้ง่าย ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้พูดบอกข้อมูลน้อยๆ คนฟังก็จะต้องเดาใจกันหน่อยครับว่า หมายความว่ายังไง ภาษาทุกภาษานะครับ มันก็เลยมีกลยุทธ์ในการลดข้อมูลในส่วนที่เดาได้ง่าย ๆนะครับ อย่างเช่น การใช้สรรพนามไงล่ะครับ อย่างคำว่าเขานะครับก็แค่บอกว่าเป็นผู้ชายแค่นั้นเองครับ แต่เราอ่ะก็เข้าใจได้จากบริบทถูกไหมครับ ลองนึกภาพดูครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะต้องพูดชื่อคนคนเดิมซ้ำๆนะครับ ทั้งประโยค สมชายไปตลาด สมชายซื้อผัก สมชายกลับบ้าน ฟังแล้วเนี่ยมันก็เหนื่อยแทนเลยไหมครับ บางภาษาน่ะก็เลยลดข้อมูลในสรรพนามมากกว่าภาษาอังกฤษอีกนะครับ อย่างเช่นภาษาเปอร์เซียเนี่ยแยกเพศในสรรพนามเลย ส่วนภาษาสเปนเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับ บางทีสรรพนามเนี่ยหายไปทั้งคำเลยครับ อย่างเช่น ถ้าพูดคำว่าเขาตายแล้วก็พูดคำว่าเบอรี่แค่นั้นครับ ง่ายดีครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ มันก็แสดงให้เห็นครับว่าภาษาของมนุษย์เราอ่ะมันไม่ได้ perfect นะครับ มันมีช่องโหว่มีความหมายไม่แน่นอนอยู่ บางทีน่ะมันก็เปราะบางครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับแก้วที่ตกแล้วแตกได้ก็คือ การสื่อสารน่ะก็อาจจะผิดพลาดกันได้นั่นเองครับ ผมว่านี่นะครับ มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคุยเรื่องสำคัญสำคัญคนเราอ่ะยังชอบคุยกันแบบเห็นหน้า เจอตัวเป็นๆถึงแม้ว่าการพูดคุยแบบเห็นหน้าน่ะ มันจะมีเวลาจำกัดต้องรีบพูดรีบฟังก็เถอะครับ นอกจากเรื่องของภาษาแล้ว มนุษย์เราเองครับยังมีทักษะทางสังคม ที่ช่วยให้การสื่อสารน่ะราบรื่นขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่นการพยักหน้า เวลาฟังเขม่นคิ้วเวลาไม่เข้าใจ แต่จริงๆครับ เวลาที่ผู้พูดน่ะติดขัด หรือรีบแก้ไขทันทีเมื่อพูดผิด ทั้งหมดนี้นะครับ มันก็ทำให้ภาษาของมนุษย์นั้นสามารถเอาชนะข้อจำกัดของตัวเองได้ ผมขอเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้นะครับ การศึกษาโครงสร้างของภาษา มันก็จะเป็นเหมือนกับการศึกษากายวิภาคของนก เราก็จะรู้ครับว่านกอ่ะมีปีก มีขน มีโครงสร้างแบบไหน แต่การที่เราได้เห็นนกมันบินจริงๆน่ะ มันแตกต่างกันมากเลยครับทุกท่าน มันเป็นเหมือนกับการเห็นภาษาทำงาน เห็นภาษามีชีวิต มันเหมือนกับเห็นนกอะครับโผบินบนท้องฟ้าสวยงามและน่าอัศจรรย์จริง ๆ เลยครับทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ขอให้ทุกท่านครับ สมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ